สวัสดีครับ FC สุผู้สุคนทุกๆประเทศนะครับพี่น้อง วันนี้ก็มาต่ออีกวัดนะครับ วัดชื่อวัด หายโศกนะพี่น้อง บ้านหายโศกหมู่10หนองไผ่หนองหานอำเภอหนองหานจังหวัดอุดรธานีนะพี่น้อง นะครับไปเบิ่ง ความสวยงามนะครับ ผู้ใดมีโอกาส ก็มาทำบุญได้นะครับ ต่อวัดที่สองพี่น้องโอ้สวยงามครับ กำลังสร้างไปเรื่อยๆนะพี่น้อง โอ้ธูปเทียน วันกุ๊บผลหัวละครั้งเพิ่น ไปยังวัดที่สองคนเขาเยอะเหมือนกันนะพี่น้องโอ้นะครับสวยงามสวยงามพี่น้อง มาถ้าใครมีโอกาสนะครับ ก็แวะมาทำบุญนะพี่น้อง คนเซียมซี เยอะมาก ทุกคนก็มาเรื่อยๆนะครับ บรรยากาศดีพี่น้องนะครับ เป็นวัดสร้างใหม่นะพี่น้อง ขอพรนะพี่น้องเออ ลูกหลาน ขอทายหน่อยเด้อ เป็นจุดขอพรนะครับจุดแรกนะครับ เซียมซีพี่น้องเซียมซีใหญ่นะครับ แล้วเราก็จะเข้าไปข้างในนะพี่น้องไปดูข้างในกันนะครับว่าเป็นยังไงโอ้สวยงามพี่น้อง วัดที่สอง ดูข้างในคนเยอะนะครับ เราจะเข้าไปดูข้างในกันว่ามีอะไรบ้างโอ้พี่น้องโอ้ เป็นเต็มหมดนะพี่น้อง ที่ทำบุญ ประตูด้านหน้าที่เราเข้ามาเมื่อกี้นะครับ จะไปดู ฟัง เป็นสถานที่ สวยงามมากนะพี่น้อง ครับ อันนี้ก็จะเป็นจุดขอพรอีก สถานที่หนึ่งนะครับพี่น้อง มาแล้วพี่น้องมาเที่ยวครับ วัด หายโศก หรือบ้านไผ่ป่ะพี่น้องนะครับ อำเภอหนองหานจังหวัดอุดรธานีเป็นวัดที่สองที่เรามานะครับ ด้านหลังก็จะเป็นที่จอดรถนะครับคนที่มาเที่ยวนะพี่น้องเป็นร้านค้า ห้องน้ำก็จะอยู่ฝั่งนู้นนะครับด้านหลังนะครับ ร้านค้า ที่จอดรถนะครับนี่เรียบร้อยนะพี่น้อง สวยงามมากนะครับมามีโอกาสก็มาพี่น้อง ตรงนี้ก็จะเป็นสลากคุณ มีแต่ผู้งามๆผู้ขายสลากก็ได้ มีแต่คนสวยๆ ขึ้นไปข้างบนว่า เดี๋ยวถอดรองเท้าก่อน เพิ่นสั่งไปเรื่อยๆนะพี่น้องนะครับ สั่งไปเรื่อยๆ ข้างบน ก็จะมีหอระฆังนะครับ สวยงามมากนะครับอยู่ข้างบนก็จะประมาณนี้นะพี่น้อง สวยงามพี่น้องสวยงามนะครับมา ทำบุญได้นะครับ มาร่วมทำบุญได้
อะไรเธอมองไม่เห็นหรอ
นี่อยู่ชั้นสองนะครับ ชั้นสอง ที่ถ่ายเมื่อกี้นะครับ ด้านล่างก็จะประมาณนี้พี่น้อง ตรงขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะครับ สวยงามมากพี่น้อง น้อง MP นี้ก็นิดน้อยนะครับ เอามาให้ดูนะครับ ว่าบรรยากาศแต่ละวัด สวยงามมากนะครับ ที่จังหวัดอุดรธานีนะครับ ยังมีอีกเยอะนะครับ เดี๋ยวสิพาพี่น้องไปเบิ้งนะครับ วันนี้อาจจะไปอีกวัดหนึ่งนะครับ เป็นวันนี้เป็น3วัดพี่น้องนะครับ มื้อนี้สิพาไปนะครับ วัดแรกก็ผ่านมาแล้ววัดสะมณีนะพี่น้อง มีวัดสองวัด หายโศกนะพี่น้องนะครับเนาะ เดี๋ยวไปเจอกันที่วัดที่3นะครับ ว่า จะสวยงามไหมนะครับ ร่วมทำบุญ ด้วยกันนะครับ สำหรับ EP นี้ก็เข้ามาสวัสดีครับ บาย หล่นแล้ว
ได้เบอร์อะไรเนาะ ได้3อย่างเดียวนะคะ
3อย่างเดียว ดังทุกที่ อ๋อมันดังทุกที่ดังแล้ว โอ้